AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องของเอ่อระบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ระบบการให้น้ำของผักสลัดนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งลงทุนในการซื้อ เครื่องปั๊มน้ำไดโวตัวนี้มา ตัวนี้เอาไว้สำหรับปั๊มน้ำเพื่อที่จะไปไปรดผักสลัดทั้งหมดเพื่อติดสปริงเกอร์นะครับ แล้วก็เวลาเราจะใส่พวกน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆ ก็ใส่ในถังนี้ได้เลย ให้มันปั๊มออกไป อันนี้จะเป็นท่อ ท่อ พี อี สิบหก นิ้วนะครับ มันกันแรงทับได้สูงค่อนข้างสูงพอสมควร เพิ่งออกแบบในการเดิน จะมีวาล์วปิดเปิดตัวนี้เพื่อควบคุมน้ำในการทิศทางการไหลนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอก บ้านของผมมันมันไม่เชิงมีพื้นที่ในการ ในการ ปลูกผักสลัดเยอะอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยต้องติดสปริงเกอร์ ซึ่งระยะสปริงเกอร์แต่ละตัวมินิสปริงเกอร์ครับจะยาจะมีระยะประมาณ ประมาณเมตรหนึ่งเมตรเกือบสองเมตรอะครับในเกี่ยวมันอยู่ที่ความดันของน้ำ อันนี้ผมทดสอบติดสปริงเกอร์แปลงหนึ่งติดสองตัวนะครับ เพื่อให้มันมีระยะในการให้น้ำที่ ที่ balance กันหมดในหลายๆแปลงอย่างเงี้ยครับซึ่งระยะของมันก็โอเคนะ จากภาพเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันมี มันมีการกระจายน้ำที่โอเคเลย เพราะฉะนั้นข้อเสียของมันอย่างหนึ่งของการติดสปริงเกอร์ก็คือ น้ำมันจะกระจายไปทั่วไปหมดอย่างเงี้ยครับวิธีการแก้ก็คือถ้าไม่ให้หญ้ามัน มันได้น้ำมันขึ้นมาก็อาจจะซื้อพวกผ้าคลุม ผ้าคลุมหญ้าครับเพื่อไม่ให้หญ้ามันเกิดให้หญ้ามันตายก็อาจจะต้องลงทุนในการซื้อผ้าคลุมปูพื้นหน่อย คร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับการออกแบบ ผมจะเดินสายท่อ พี อี ต่อต่อแปลงเลยนะครับแล้วก็ต่อพ่วงกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทดสอบมินิสปริงเกอร์วันนี้เป็นครั้งแรกของผมที่เอามาทดสอบ ถือว่า โอเคเลยครับ การกระจายน้ำความชื้นอะไรต่างๆ ถือว่าโอเค ระยะห่างก็ประมาณแปดสิบเซนนะครับระยะห่างคร่าวๆของของสปริงเกอร์ มินิสปริงเกอร์ตัวนี้ค่อนข้างกระจายน้ำได้ดีนะครับเป็นวงวงแหวนกว้างโอเคเลย อันตรงเนี้ยจะเป็น ห้าแปลงที่ผมวางแผนไว้ แล้วก็ตรงนี้อีกสี่แปลง มันก็ต้องเดินสาย อ่าเดี๋ยวผมขอปิดน้ำก่อนนะครับนี่แค่ทดสอบเฉยๆ เครื่องปั๊มน้ำตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับเท่าที่ผมทดสอบมา มันปั๊มโอเคแรงดันอะไรต่างๆมันโอเคเลยครับแป๊บเดียวก็หมดถังละ ถือว่าโอเค อันนี้ก็จะต่อเป็นท่อ ท่อ พี วี ซี สิบหก หกหุนนะครับขนาดหกหุนต่อพ่วงมา แล้วก็จะมีข้อต่อตรงนี้ สิบหกมิล ของท่อ พี อี คุณสมบัติของท่อ พี อี ก็คือมันจะทนแรงกดทับ ทนความร้อนทนอะไรต่างๆได้ดีมาก อันนี้ผมก็จะต่อท่อ P ท่อ พี อี ผ่านทุกแปลงเลยนะครับ แล้วก็มันจะมียาวออกไปข้างนอกบ้าน นอกบ้านด้วยอันนี้จะต่อผ่านตรงนี้มา บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ่อถ้ารถยนต์ทับไปทับมาอย่างนี้ครับของท่อนี้มีปัญหาไหมเท่าที่ผมไปศึกษามามันทนแรงกดทับได้ค่อนข้างเยอะกว่าท่อ ท่อ พี วี ซี เอ่อท่อนั่นเยอะเลยครับ ท่อสายสีฟ้าของเราอะครับ เพราะมันเป็นท่อเกี่ยวกับการใช้ในการเกษตร คือ ผมพุ่งเป้าไปว่า ต่อไปนี้อะครับ ในการให้น้ำผักสลัดของผมผมจะใช้ระบบสปริงเกอร์ให้หมดเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะช่วยบรรเทา ช่วยบรรเทางานของเราได้ว่าช่วยระยะเวลาลดลดหย่อนเวลาเวลาในการรดน้ำผักสลัดโดยใช้ฝักบัวเราได้มากเลยครับแต่ข้อเสียมันมีนะครับมินิสปริงเกอร์เนี่ย ข้อเสียก็คือมันก็จะรดน้ำแบบ แบบวงแหวนนะครับกระจายไปทั่วไปหมดเพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างที่ที่มันไม่ได้โดนไม่ไม่จำเป็นจะต้องโดนน้ำก็ต้องโดนน้ำด้วยอย่างเช่นพวกหญ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะหาวิธีป้องกันโดยใช้ เอ่อผ้าคลุมดิน ผ้าคลุมดินมาคลุมแทนทำให้หญ้าตรงนั้นมันไม่ได้รับ พวกเอ่อแสงแดดพวกอากาศที่หายใจมันก็จะตายไปเองนะครับ เราอาจจะลงทุนตรงผ้าคลุมดินขึ้นมาเพิ่ม และการติดตั้งแปลงผักสลัดหน้าบ้านมันจะเป็นมากๆเพราะว่าเราต้องการเอามาโชว์ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านของผม ที่เอาผักสลัดมาโชว์ ลูกค้าให้ลูกค้าเห็นครับ ผมเดินสายมาถึงตรงนี้ละแล้ววันนี้ผมสั่งซื้อข้อต่อมาเพิ่ม เพื่อที่จะ เพื่อที่จะไปตรงนี้ครับ เพื่อที่จะไป พื้นที่ เพื่อนบ้านที่เขาใจดี ที่เขาใจดีให้ยืมพื้นที่ในการปลูกผักสลัดของผมครับอันนี้จะเป็นพื้นที่ของเพื่อนบ้าน ผมเอามาลงสองแปลงแล้ว แต่เดี๋ยวอนาคตก็จะค่อยๆทยอยเอามาลงเพิ่ม โดยเราจะเก็บ เก็บหญ้าเก็บอะไรให้เขาครับทำให้ตรงนี้ไม่มีหญ้ารกๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเอาแปลงผักสลัดเรามาลง แล้วก็รดน้ำดูแลมันประมาณนั้นเลยครับ นี่ก็จะเอาผักสลัด กรีนคอสกับเรดโอ๊กมาลงแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือคร่าวๆผมก็ตั้งใจไว้ว่าจะขยายแปลงให้เต็มไปหมดเลยในอนาคตนะครับ พุ่งเป้าเอาไว้ว่าวางแผนไว้ว่าปีนี้อยากให้ได้จะได้สัก พันต้นขึ้นไป ประมาณนั้นเลยครับ ค่อยๆทยอยไป ฮะคอต อืม ไอคอตไอคอต <laughs> ประมาณนี้เลยครับสำหรับ การออกแบบ มินิสปริงเกอร์เพื่อนๆที่ที่คิดว่าพื้นที่พื้นที่ ไม่ได้มีพื้นที่กว้างๆในการปลูกผักสลัดก็อาจจะใช้ วิธีการ ติดตั้งพวกนี้ได้นะครับ ลองดูครับมันไม่ยาก ติดตั้งผ่านท่อ พี อี แล้วก็ใช้มินิสปริงเกอร์ในการ ในการกระจาย สักครู่นะครับ โอเคมาคุยกันต่อครับเพื่อนๆเกี่ยวกับมินิสปริงเกอร์ที่ผม ซื้อมานะครับตัวไม่แพงมาก แล้วก็ใช้ไม้ไผ่เหลาเหลาเหลาแล้วก็เสียบเอาเลยครับเสียบปักกระดินก็ได้ ถ้าเพื่อนๆเป็นแปลงผักยกสูง เป็นแปลงผักเลยอ่ะก็ปักไว้กับดินได้เลยครับ มันก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วเหมือนเหมือนที่ผมให้เพื่อนๆดูตอนนี้ครับ ตอนเมื่อกี้ ก็จะแปลงหนึ่งก็ระยะห่างก็น่าจะ แปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซนก็น่าจะโอเค เกือบเมตรหนึ่ง ซึ่งมันก็กวาด มันก็กวาดความชื้นกวาดอะไรต่างๆหมายถึงว่าการกระจายความชื้นของมันผมก็ว่ามันโอเคเลยนะครับ ค่อนข้าง กว้างอยู่เหมือนกันพื้นที่ระยะในการรดน้ำของมัน คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับถ้าใคร สนใจเรื่องการออกแบบในการเดิน เดินสายท่อ พี อี เดินเดินแปลงผักสลัดก็ลองดูก็ได้นะครับมันไม่ยาก อาจจะลงทุนสูงหน่อยซื้อข้อตรงข้อต่อ แล้วก็ออกแบบในการเดินสายต่างๆแล้วก็มีวาล์วเปิดปิดควบคุมการไหลของน้ำก็ดีครับ อย่าง อย่างผมตัวนี้มันจะมีการควบคุมวาล์ว ที่ไม่ให้มันไหลไปด้านนอกผมก็จะใช้ไอตัวตัวนี้เปิดเป็นตัวเปิดปิดในการควบคุมครับ นี่อันนี้เราก็เปิดเปิดอย่างเงี้ยน้ำก็ไหลไปด้านนอกได้แต่ถ้าเรา ไม่อยากให้ด้านนอกน้ำไหลออกไปเราก็จะมีวาล์วเปิดปิดตรงนี้ โอเคครับวันนี้ก็คร่าวๆก็วันคร่าวๆก็ประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนต่างๆของช่อง AiSarn ด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนๆจะทำให้คนอื่นๆเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมสวัสดีครับ